ขอบคุณครับ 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 โอ้โห และขอเสียงให้กับน้องวิน พิงพิงโตโต้ แล้วก็น้องแอ๊กนะครับจาก The Golden Song เวทีเพลงเพราะครับโอ้โห
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สุดยอดเลยครับขอบคุณมากๆครับผม
ชอบมาก ไม่ได้เตรียมพวงมาลัยมาเลยจ้าวันนี้
ต้องมี คิว อาร์ code นะครับพี่แก้ม
ห้าจี ครับผมโอนได้เลยครับ
คิว อาร์ code เหรอ
โอนได้เลยฮะ
มีทุกคนเลยค่ะ
พี่แก้มจะไปกรี๊ดช่วยเขาทำไมเนี่ยฮะ
อุ้ย นี่เขาก็เสียงกรี๊ดเขาก็เยอะแยะแล้วพี่พอแล้ว
แล้วไม่เคยเห็นโชว์ไหนกรี๊ดทั้งเพลง
เออ
ระหว่างเพลงก็กรี๊ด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 สุดยอด
ไม่ฟังเออไม่ฟังเพลงกันหรือไง ฮะ มาป้ายฟงป้ายไฟอ่ะ โอ้ยแสบตา
เดี๋ยว
เอ้าเดี๋ยวเรา
พอพอของพวกเราไม่มีก็เลยแสบตาขึ้นมาเลย
โอ๊ยอันนี้ข้างข้างหน้านี่ปิดเลยนะฮะข้างหน้านี่รีบเก็บเลย
อันนี้แสบตาค่ะอันนี้แสบตาอันนี้
โอ๊ยแสบตา
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเก็บเก็บเก็บไว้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 
แสบตาเอาออกเอาออก
ไม่ใช่เก็บเก็บไว้เปลืองถ่านเปลืองถ่านเก็บไว้
เก็บถ่านไว้เก็บถ่านไว้ก่อน
เก็บถ่านไว้
เสียงกรี๊ดเมื่อกี้สะใจมากอยู่ตรงไหนครับเนี่ยเมื่อกี้
ไหนนะฮะ โอ้โหแถวหน้าแถวหน้าเลย
ถูกใจมาก
แล้วแล้วประเด็นคือคนที่กรี๊ดอะถือป้ายไฟพี่กันทั้งนั้นเลย นี่นี่
พี่
นี่
ถือป้ายพี่แต่กรี๊ดให้โตโต้นะอันเนี้ย
ผมว่าเราไม่ต้องฟังร้องเพลงแล้วครับเราฟังเสียงกรี๊ดกันดีกว่า
อย่าหาว่าผมฟ้องนะพี่กัน
ครับ
พอผมออกมาเขาปิดไฟพี่เขากรี๊ดให้ผมลั่นเลย
โอ้
อุ้ย
ผมไม่ได้ฟ้องนะฮะ
จะว่าไปนะ
อ้าว
ทางเดียวกันอยู่นะสองคนนี้แต่นี่เขาเด็กกว่านะพี่เนี่ย
เออ
เดี๋ยว
พี่ลองยืนเทียบดิ
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราให้ยืนคู่กัน
พี่ยืนเทียบดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บนึง
ดีไหมฮะ
ครับผม
สี่คนด้วย
ชายสามหญิงหนึ่งเอาแล้วเรา
เอาแล้วเรา
นั่นไง เมื่อกี้ฉันก็กรี๊ดตั้งเยอะเลย
พี่กันยืนเทียบโตโต้สิ
สวัสดีครับโอ้ยมือไม้อ่อนด้วย
นี่
เออ
นี่ทรงเดียวกันเลยนะ
หน้าเขาอย่างนี้ไงหน้าเขาหวา
หน้าหวาน
น
โอ้โห
ขวัญใจแฟนคลับ
อืม
ใส่สีชมพูด้วยนะเราอ่ะ
ผมเอาใจสปอนเซอร์ใหญ่ครับผมเมืองไทยประกันชีวิตครับ
นี่
อ้าว
โทษนะ
โอ้
โทษนะ งั้นวินก็คงจะเป็น
ไทยพาณิชย์ครับ เอส ซี บี ครับ
โห
โถ่เอ้ย
เป็นงานซะด้วย
ทำไม
ใส่สีชมพู
ทำไมเราอยู่มาตั้งนานเราไม่รู้เรื่องอะไรพวกนี้วะทำไมเราไม่ทำวะพี่
เราไม่รู้จักเออ
ตั้ม
ฮะ
สีชมพูโหอย่าให้พี่ใส่เลย
ทำไมครับ
ลอยมาแต่เสื้อ หล่อด้วยเออยิ้มหวานด้วย
ทางเดียวกันเลย
ได้ข่าวว่า
นี่ถ้า
ได้ข่าวว่าคุณนี่แม่ยกเยอะใช่ไหมครับเนี่ยฮะแบบว่าแต่ละงานนี่มีพวงมาลัยแบบเยอะแยะมากมาย
โอ้ยผมไม่เท่าพี่กันหรอกครับ
ไม่เท่าพี่กัน นะ
อันนี้หมายถึงใครครับพี่
อะไรครับเนี่ย
บอกอย่าอ้อนอย่าอ้อน
อย่าอ้อน
เอางี้ไหมในฐานะที่พี่ในทางเดียวกันเลยความหน้าหวานความอะไรแล้วก็บอกบอกว่าแฟนๆเนี่ยเยอะ
ครับ
อืม
มากๆอ้อนแข่งกันไหมล่ะ วัดกันไปเลยพี่
เออ
ว่าใครเสียงกรี๊ดเยอะกว่ากันอันนี้วัดได้เลย
ตั้ม
สู้มาเลยพี่
ตั้ม
โถเราอย่าไป
พี่กัน
เราอย่าไปแผ่วเรา
มา
เฮ้ย
เรารุ่นใหญ่แล้ว
มา
ใครก่อน
ไปก่อนเลยไป
ให้น้องก่อนให้น้องก่อน
ไปก่อนคนแก่คิดนานไป
ช่วยกัน ส่งเสริมสรรเสก ให้กับ พระเอกช่อง วัน
โอ้โห
โอ้ ได้สองดอกเลยนะ
ได้สองดอก
ได้ออนด้วยได้ของานด้วย
เอายังไงอะพระเอกเก่าช่องวัน
ทำดีมากน้อง เถยกี้ spoil ไม่นานหรอกดูแล้วอะ
เขาอ่ะ
พี่เนี่ยไม่นานหรอก
เอาดิ
เอาเลยพี่
เอาดิคนเขารอ
มาละมาละ
มามามา
สระอันใช่ไหมสระกรสระอัน
เออช่องวันช่องวันมาแล้ว
อ่าต่อเลยต่อเลย
ขอฝากสำเนียงเสียงหวาน โอ้ยน้อง
อะไรต่อ
เอาอีกเอาอีก
เงียบครับเงียบแป๊บนึงเงียบแป๊บนึงเงียบแป๊บนึง แป๊บเดียวแป๊บเดียว แป๊บเดียวครับเสียสมาธิผมเสียสมาธิ ขอฝากสำเนียงเสียงหวาน ผมเป็นลูกหลานคนสุพรรณ ขอบคุณทุกท่าน ที่มากันขอให้ ทุกท่านสุขี เออ
จีรังเลยพวก
เฮ้ยจะจบแล้วจบแล้ว อย่าลืมกันนะพัดคนนี้ ในอ้อมใจ ไม่มีเหรอพวงมาลัยอ่ะ
พี่ไม่ดูโตโต้เขาแขวน คิว อาร์ code แล้วเดี๋ยวนี้เขาไม่พวงมาลัยแล้ว
เขาเป็นยุคใหม่แล้วโอนเลย
ถึงกับกราบเลยผมอยากจะกราบมากเหมือนกันครับ
ครับผม
อยากจะกราบแทบเท้าแต่ว่าวันนี้ท่านก็มากันหลายเท้าเหลือเกินนะฮะก็
เฮ้ย
กลัวจะไม่ไหวตลกตลกด้วยอ่ะ
เฮ้ยตลกด้วยว่ะ
ตลกด้วย
อันนี้ได้เลยสุดยอด
อันนี้ดีอันนี้ดี
เฮ้ยนี่คนแรกผ่านไปแล้ว
ครับ
โดมไปยืนข้างวินดิ
ภาพมันเริ่มชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้น
พี่ว่าอันอันนี้ไม่ต้องร้องไหมชัดแล้ว
ไม่ต้องแล้วแหละ ดูกายภาพก็รู้แล้ว
พี่น้องไง
พี่น้องกัน
อ่าพี่น้องกัน
อืมน่ารัก
น้องวินน้องวินน่ารัก
อ่าพี่แก้ม
ครับผม
ยืนทางนู้น
ลูกสาว ดีงาม เสียงเพราะมาก
นี่เขาเชียร์มาด้วยพี่แก้มนะครับผม
ใช่เชียร์เลยคนนี้นะคะ
เหลือสุดท้ายตั้ม
ยังไงอะเราอะ
ตั้มไป
มันจะเป็นใครไปได้
เรายังไง ดึงเสื้อเลยเหรอ
ไปยืนข้างๆแอคดิ คือแค่ท่าเดินนะไอ้นี่แอคมึงแอคแอคกว่าตามมึงแอคแบบเกินทำไมไม่มีใครสอนให้เดินปกติวะ
คือผมแอค
เดินมาเข้าที่ตรงนี้มันต้องดึงสายตาทุกคนก่อนไง
อ่าเฮ้ยพูดถึงลองการร้องไหมนี่เขาน้องพี่ภาษาอังกฤษดีนะครับ
เออ เอาแล้ว
เมื่อกี้ผมเมื่อกี้
คุณได้เปล่า
นี่เอา
นั่งฟังอยู่ข้างเวทีเลย
เราคุณได้เปล่าเพลงฝรั่ง
เราต้องเอาทางที่เขาไม่ถนัด
เอ
เพราะ
อ
อ่า
เราต้องข่มเขาด้วยแบบ
เขาอาจจะร้องเพลงลูกกรุงเก่งแต่เพลง
เออ
อ่า
ฝรั่งพี่เชื่อว่าน้องพี่สู้ได้
ครับผม
เดี๋ยวผมให้พี่จัดก่อนเลย
ครับผมเพลงฝรั่งนะ
เออคมๆนะ
หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน หากว่าเธอ
พอแล้วพอแล้วอายเขาว่ะ
จริงๆเนี่ยผมเนี่ย international ผมได้หลายประเทศเกาหลีนี่ผม
ได้หมดเลยใช่ไหม อ่า
เกาหลีเกาหลี
ก็ได้
เฮ้ยเกาหลี
เกาหลีเกาหลี
อ่ะเกาหลีเห
มาอีกแล้ว
เกาหลี
รอ
บิ๊กแบงไงแทยัง
อ่า ใช่ยังเหรอเอามา
อ่า
แทยังคิดถึงฉันทุกนาทีหรือเปล่าแทยัง
ยังเอ้ย
ยังไม่จบอีก <laughs> พี่ถ้าเป็นผมผมไม่กล้าร้องจริงนะเนี่ย
อุ้ยตั้มอุ้ย
อุ้ยแรงมาก
อุ้ย
มีอีกไหมอ่ะ international มีอีกไหมอ่ะ
ไปแอคบ้างได้แล้วหมดแล้ว
อ๋อเหรอเผื่อคิดไว้เผื่อไง
เออ
แอคขอขอฝรั่งสักเพลงหนึ่งแบบนิดเดียวสั้นๆ
ขอฝรั่งทำไมเออเอาแบบ
แบบแบบเจ็ดพยางค์ไม่เกินลิขสิทธิ์
พี่ผมร้องเพลงฝรั่งเลยเหรอพี่
เออเคยเห็นคุณไลฟ์อยู่
เออคนดูเขาฟังลูกกรุงจากแอคไปหมดแล้วเอาเพลงฝรั่ง
โอ้โหแล้วผมก็เป็นคนไม่ตลกซะด้วยสิ
ไม่เป็นไรเหลือๆไว้พี่ยืนบ้างเรื่องตลกอ่ะ
เออ
ถ้าเองจะเอาครบทุกอย่างพี่ไม่ต้องมีงานการทำเลยมั้ง
เรื่องร้องไม่ถนัดเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ผมไม่ได้เตรียมร้องมาผมเตรียมพวกการแสดงมา
ครับ
ใช่
อ๋อแต่มีการแสดงด้วยเหรอวัน
อุ้ย
มีการแสดงครับผมมีการแสดงวันนี้ครับ
นี้
มีบทที่อยากเล่นไหมถามจริงนะ
บอก บอกเขาไป
มี
เป็นบทอะไรที่เราอยากเล่น
ผมอยากเล่นเป็นต้นไม้ครับผม
ให้มาดเองได้นะเองสูงนะเองคงจะเป็นร่มโพล่มไทรให้กับทุกคนได้ดี
ไม่
เป็นต้นไม้ที่โตแล้วด้วย
เออ
พอดีความจำไม่ดีเลย
งั้นเราเราเป็นก้อนหินกันดีไหม
อ๋อ
อุ๊ย
ก็เป็นสองก้อน
เฮ้ยผมว่าพอไหมผมว่าผมว่าพอไหมจบแค่นี้ไหมเดี๋ยวพอยืนใกล้ปุ๊บเดี๋ยวแบบเฮ้ยเดี๋ยวงานเข้า
ที่อยู่ด้วยกัน ภาพมันซ้อน
เดี๋ยวงานเข้าพวกเรานะครับเดี๋ยวไป
เดี๋ยวเป็นสี่โพธิ์ดำเจนสองกันไปอีก
ใช่
นี่เขาเป็นได้นะเสียงก็ดีนะ
อ่า
ใช่
ตลกก็ได้
อืม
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 และภาพคือเราต้องลดราคาค่าตัวแล้วพี่
พที่พัน
ผมมองตรงแล้ว
พันห้าคือยังไม่พออีกเหรอที่ลดไปหน่อย
ไม่ใช่นะครับผมไม่ใช่พันห้านะครับ
อ๋อ
พันเดียวพอราคาคุยกันเอง
ล้างภาพต้องล้างภาพ
เอางี้
ล้างภาพล้างภาพ
อ่าอ่าอ่า
เออล้างภาพหน่อย
พี่แก้มเอามาเติมดีกว่าพี่แก้ม
นี่เลย แชมป์ล่าสุดดีกว่า
ครับ
ถูกต้อง
นี่เลยหล่อหล่อมากเพราะเชียร์เขา
เชียร์ด้วยพี่แก้มเชียร์ด้วยนะครับผ่มเอามาเติมอีกสองคนนะครับ
ใช
ครับ
ผมเพราะฉะนั้นไปพบกับแชมป์จาก The Golden Song ปีล่าสุดนะครับซีซั่นสี่และรองแชมป์นะครับพี่พลอยและก็น้องภูมิครับ
เชิญครับ
โอ้โห
โอ้โห
แฟนคลับล้นหลาม สวัสดีครับ พวกเราคือ Golden Song พวกเราคือ Golden Song Golden Song เรามาแล้ว Golden Song นี่บอกเลย
นี่ไง
สองรอบที่ผ่านมาไม่มี วันนี้มันเตรียมกันมา
มันเตรียมกันมาเว้ยมันเตรียม
น่ากลัวจริง
โถนี่แล้วมันแต่งตัวไม่ธรรมดา ใส่เสื้อหลุยมาด้วย
อะไรหลุย
หลุยอะไร
หลุยสก๊อต
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เราไปเล่นตลกแฟชั่นกันแล้วไม่เอาแล้วพอละ
นี่คุณเตรียมมาเลยเหรอวันนี้
โอ้ยนี่คุณจะมาทับทางสี่โพธิ์ดำอย่าง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ตูดไม่
อะไรอะไรเมื่อกี้ได้อะไรคนดูไม่ทันคนดูไม่ทัน
เมื่อกี้เขินนะพี่
เขินเขินแล้วน้องเขินแล้ว
โอ้ยหนูไปเล่นหลังเวทีไปลูกไป
ข้างหลังก็ไล่มาเล่นตรงนี้นี่แหละค่ะ
ไม่คือจะบอกถามว่ามายืนหกคนแล้วนะครับ เอาซีเรียสดีกว่า มีใครเคยมายืนที่นี่แล้วบ้าง เคยมาเวทีนี้แล้วบ้างแล้วอะไร
แอคมาแล้วครับ
อีกมาแล้ว
ครับผม
ตอนนั้นเป็นคอนเสิร์ต
ลูกกรุงคอนเสิร์ตครับตอนนั้น
ครับหลายๆคนน่าจะเคยเจอสองคนนี้บนเวทีนี้แล้วนะครับ แล้วก็อีกสี่คนที่ยังไม่เคยมารู้สึกยังไงบ้างวันนี้ถามหน่อย วินก่อนเลยครับ
วินเลย
ก็จริงๆเป็นเกียรติมากนะครับที่ได้มาเล่นในโรงละครที่ใหญ่ขนาดนี้ เรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลย
ครับ
ครับก็แบบตื่นเต้นมากแล้วก็ปลื้มใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสมายืนตรงนี้ครับ
นี่
ครับแล้วก็จริงๆยิ่งซึ้งมากขึ้นที่รู้ว่าจะได้มาร่วมแสดงกับพี่ๆสี่เต่าทอง
สี่โพดำ
สี่โพดำ
มันเตรียมอะไรกันมาเยอะแยะขนาดนั้นวะ
เฮ้ยทำไมเด็กเดี๋ยวนี้มันปีกกล้าขาแข็งขึ้นทุกวันวะ
ตายตายอย่างนี้เราอยู่กันยากแล้วพี่เอ้ย
มีมุกเยอะมาก
เมื่อกี้ก็เห็นมันนั่งสุมหัวอยู่นึกว่าซ้อมร้องเพลงอ๋อเตรียมมุกกันเอง
ซ้อมร้องเพลงค่ะซ้อมร้องเพลง Golden Song เมื่อกี้ค่ะ Golden
ว่าแล้ว
Song
วันนี้ฟังจากการร้องเพลงนี่คือร้องดับๆนะครับไปเตรียมมุกนี่เอง
ยังไงต่อวินมีไหม
อ่าวิน
ดีใจที่ได้มาเจอพวกพี่แล้วยังไงต่อ
ครับแล้วก็ดีใจที่ได้มาเจอทุกคนด้วยครับขอเสียงหน่อยครับอีกทีนึงครับ
ขอบคุณครับ
ใครอีกคนต่อไปโตโต้โตโต้โตโต้ไม่ต้องไม่ต้องพูดหรอกมั้งพูดเยอะแล้วโตโต้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้น้อง
ทางเดียวกันเลย
เขาอีก
เออ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้
แต่ต้องไม่ได้เลยขอโทษครับที่สีผิวผมไปเปื้อนสู่สีชมพูเขา
ก็จริงๆดีใจมากครับที่พวกเรามายืนอยู่บนเวทีนี้ได้ก็เพราะรายการ Golden Song จริงๆ Golden Song ทำเปลี่ยนชีวิตผมมากนะฮะจากที่บ้านเล็กๆรถเก่าๆนะฮะ
ครับ
ก็ทุกวันนี้โดนยึดหมดแล้วกลายเป็นคนเร่ร่อนนะฮะกะว่าจะมาหาอาศัยบ้านคนแถวนี้อยู่ไม่รู้ว่ามีใครให้พักได้บ้างครับ
ทำไมเราไม่อ้อนเก่งแบบนี้บ้างวะ พี่ดูไอจีมันก็เพิ่งถอยรถคันใหม่ป้ายแดงมานะครับ
เขาอ้อนอย่างนี้ไง
อ้อนอย่างนี้ไง
ผู้เล่นผู้เล่นครับแต่จริงๆดีใจมากๆเพราะว่าปกติผมเคยเป็นคนที่เป็นผู้ชมอยู่ด้านล่างเคยได้รับความสุขจากบนเวทีแต่วันนี้มาเป็นคนที่ได้ส่งความสุขให้กับทุกๆคนก็ดีใจและภูมิใจมากๆที่ได้มาร่วมงานกับพี่ๆทุกคนและได้เจอทุกคนครับ
โตโต้ครับ
อ่ะมาถึงแชมป์มาดีกว่าแชมป์คนล่าสุด
พี่พลอย
พี่พลอยครับ
ไม่มีอะไรมาเล่นเหมือนเด็ก ๆเขา
ไม่เป็นไรครับเอาแบบ
เราเราไม่เล่น
จากใจเลยครับ
โอเคจากใจคือดีใจมากค่ะ เพราะว่าเราได้ยินชื่อเสียงที่นี่มานาน แล้ววันนี้เราได้เหยียบมาบนเวทีเนี้ยพูดตัวแทนน้องๆเลยขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆท่านมากๆนะคะ ที่ให้โอกาสพวกเรา Golden Song ทุกๆ คนได้มาร้องเพลงที่นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
รองแชมป์บ้างดีกว่าน้องภูมิครับโหวันนี้คนเชียร์เยอะมากคนนี้
ขอบคุณมากครับ ก็คือผมก็เป็นเหมือนกับพี่โตโต้ที่เคยมานั่งดูในเวทีเมืองไทยรัชดาลัย มาดูสี่โพธิ์ดำคอนเสิร์ต in theater อยู่ชั้นสองประมาณนั้นนะครับ
อ่า
มาดูด้วยแล้วก็วันนี้ดีใจมากที่ได้มา ยืนอยู่บนเวทีรัชดาลัย ผมซาบซึ้งมากๆ ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสผม แล้วก็พวกเราโกลเด้น
น่ารักมากครับน่ารักมากขอบคุณมากครับภูมิเหลือใครยังไม่ได้พูดบ้างอ่ะพิงพิงครับพิงพิงสาวสวยก่อนเลย
จริงๆผิงก็เคยได้ขึ้นเวทีนี้แล้ว แต่ก็ทุกครั้งที่มาก็ตื่นเต้นทุกครั้งเลยค่ะ เพราะว่าได้เจอกับทุกๆคนด้วย แล้วก็ได้มาร้องเพลงกับพี่ๆอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ ก็ดีใจมากๆ แล้วก็ยังตื่นเต้นอยู่ค่ะ ก็พยายามว่าอยากจะทำทุกๆผลงานต่อต่อจากนี้ ไม่ว่าจะเป็นเวทีนี้หรือที่ที่อื่นก็ฝากเป็นกำลังใจ แล้วก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ
นี่
พิงครับ
ครับมาถึง
น้องแอ๊ก
แชมป์คนแรกของเรานะครับสัญลักษณ์ของรายการเราเลยคุณนี่แบบ
จริง
น้องแอ๊กครับเป็นบ้างวันนี้
ก็จริงๆแล้วมายืนที่เวทีนี้นะครับ ทุกๆ ครั้งเหมือนได้มาโรงเรียนนะครับ ได้มาเอ่อเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เพราะว่าแอ๊กเองก็เป็นคนที่ไม่ได้ถนัดเรื่องการแสดงนะครับผมแต่ว่าก็เวลาที่ได้มาอยู่บนเวทีแห่งนี้นะครับ จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆกลับไปเสมอ แล้วก็สิ่งสำคัญเลยได้ประสบการณ์จากพี่ๆสี่โพธิ์ดำนะฮะแล้วก็พี่ๆทุกๆท่านในเอ่อเวทีเมืองไทยรัชดาลัยแห่งนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับจากผู้ใหญ่ใจดี แล้วก็ขอบคุณรายการ The Golden Song นะครับที่ให้แอ๊กได้มีโอกาสมายืนบนเวทีในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณแอ๊กครับ ก็ขออนุญาตพูดหน่อยละกันนะครับ เพราะว่าเอ่อวันนี้เห็นพวกเราอาจจะแบบว่ามาเล่นกับน้องมาแบบมาขิงน้องกัดน้องว่าเฮ้ยจะมาทับทางหรือเปล่าคือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแค่แบบมุกเฉยๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยด้วยความรู้สึกจริง ๆเลยนะครับ คือผมรู้สึกว่าผมดีใจนะครับดีใจแล้วก็ในในในฐานะที่เป็นกรรมการรายการ Golden Song ด้วยรู้สึกภูมิใจมากๆที่เรามีเด็กกลุ่มนี้นะครับที่เติบโตแล้วก็โลดแล่นในวงการนี้ได้อย่างสง่างามนะครับแล้วก็ดีใจที่มีแฟนๆรักเยอะขนาดนี้นะครับ แล้วดีใจที่สุดเลยครับที่เด็กๆทุกคนเหล่านี้เขามีหัวใจที่รักเพลงลูกกรุง เพลงเก่าๆ เพลงที่ เอ้ยพี่เบิร์ดไม่ให้เรียกเพลงเก่า เขาบอกว่าให้เรียกเพลงที่มีคุณค่า และเพลงที่งดงามแบบนี้เอาไว้นะครับให้อยู่คู่กับพวกเราไปอีกนานแสนนาน ขอเสียงให้กับ The Golden Song ด้วยนะครับ
ซึ่งวันนี้เดี๋ยวน้องๆจะอยู่กันยาว
อยู่ยาวครับ
จะมีการทำการแสดงต่างๆด้วย
เฮ้ยแต่เมื่อกี้นี้สี่คนโชว์ไปแล้วเหลืออีกสองคนยังไม่ได้โชว์
ถูกต้อง
ใช่
พี่พลอยกับน้องภูมิ
แล้ววันนี้จะมาร้องเพลงจากละครเวทีด้วยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ เตรียมมาแล้ว ไหนๆมาที่นี่ต้องร้องเพลงละครเวทีให้ทุกคนได้ฟังกัน
ดีเลยครับ
ดีเลยครับดีเลย
อยากฟังแล้วครับ ถ้าอย่างนั้นนะครับ ขอยกเวทีนี้ให้กับน้องภูมิแล้วก็พี่พลอยครับ